Frosting นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครีมชีส frosting ก็จะมีส่วนประกอบของครีมชีสแล้วก็เป็นเนย
อ่าฮะ
ครีมชีสเป็น
นะครับ
โอ้โห
เป็น buttercream นะครับ
เนย
ค่ะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
อ๋อ
นะครับ
จะทานให้ clean กันเลยนะ
ครับเชฟ อ่า ซึ่งอยู่ในตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ก็คือตกแต่งข้างหน้าอย่างนี้นั่นเองใช
โอ้ โอ้เชฟเขาทำเร็วมากเลยครับปกติเชฟทำบ่อยไหมครับ
่
บ่อยครับผม
บ่อยใช่ไหมครับ
บ่อยมาก
ถึงว่าเนาะมือโปรเลย
แล้วก็จริงๆของตกแต่งมีค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่ะ
อ๋อมีเยอะมากไหม
เยอะมากใช่ไหมคะแล้วแต่ตามใจชอบเราได้เลยว่าจะเลือกเป็นแบบไหนเป็นสีส้มสีแดงนะคะสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตต่างๆได้เลยตรงนี้หรือว่าจะเป็นคอนเฟลกอะไรก็ได้
ใช่ครับผม
ความจริงนะถ้าสำหรับใครชอบหรือว่าเป็นเม็ดอัลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เหมือนที่เชฟบอกไปอ่ะต่อไปเจมส์จ๋าเจมส์
ครับผม
ครับ
ตกแต่งได้เลยอ่ะพี่เชิญอนุญาตให้เจมส์ตกแต่งได้เลย2ชิ้น 3ชิ้นเลยก็ได้
อีกแล้วเหรอครับ สองชิ้นใช่ไหมครับ
สามชิ้นได้เลยนะครับ
3ชิ้นเลย
สามชิ้นเลยเหรอครับเชฟ
อ่ะบีบให้สวยๆนะ
เออมือสั่นนะครับ
เออมือสั่นจริงๆนะ
ขอบอกว่า
ได้อยู่
โอเคได้ครับได้ครับ
ได้ไหมครับเชฟ
การทำขนมกับการแสดง
ครับผม